ในปัจจุบันโหมดสีที่ใช้ออกแบบดีไซน์ทั่วไปมี 2 แบบคือ โหมดสี RGB และโหมดสี CMYK โหมดสี RGB และ CMYK แตกต่างกันอย่างไร โหมดสี RGB เป็นโหมดสีที่แสดงผลด้วยแสง ซึ่งแสงดังกล่าวจะมีอยู่ 3 สีคือแดง เขียว และน้ำเงิน ผสมกันเกิดเป็นสีต่างๆ เพื่อแสดงผลออกมาเป็นภาพ เช่น กล้องถ่ายภาพ จอคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ เป็นต้น ดังนั้นสีที่แสดงออกมาจึงสามารถให้สีที่สดใสมากๆได้ เช่น สีส้มสดใส สีเขียวใบตอง สีเหลืองสะท้อนแสง เป็นต้น เพราะเหตุนี้โหมดสี RGB จึงไม่เหมาะในการออกแบบสิ่งพิมพ์ เพราะงานพิมพ์เป็นการฉีดพ่นสีลงบนวัสดุ ซึ่งงานพิมพ์นั้นไม่สามารถแสดงผลเป็นสีที่สดใสแบบ RGB ได้ ส่วนโหมดสี CMYK เป็นโหมดสีที่ใช้สำหรับงานพิมพ์โดยเฉพาะ โดยเครื่องพิมพ์จะใช้การฉีดพ่นเม็ดสีลงบนวัสดุรองรับ เช่น กระดาษ พลาสติก หรือวัสดุอื่น ๆ ที่พื้นผิวเรียบ แม่สีที่ใช้จะมีอยู่ 4 สีคือ ฟ้า ม่วงแดง เหลือง และดำ ผสมกันออกมาเป็นภาพ และเป็นสีผสมต่างๆ หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่าแม่พิมพ์สี่สี ซึ่งถ้าท่านจะออกแบบสิ่งพิมพ์ ท่านต้องใช้โหมดสี CMYK เท่านั้น เพราะโรงพิมพ์ทุกที่จะพิมพ์งานด้วยโหมดสี CMYK ด้วยกันทั้งหมด จะเกิดอะไรขึ้นหากเราดีไซน์งานด้วย RGB แล้วนำมาพิมพ์ด้วย CMYK สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสีของตัวงานบางสี ที่เป็นสีเฉพาะของ RGB จะผิดเพี้ยนไป เช่น สีจะดูจืดลงโดยเฉพาะสีที่สดแบบโอเวอร์ ซึ่งสีที่ผิดเพี้ยนไปนั้นจะเป็นเฉพาะบางสี แต่ถ้าสีใดเป็นสีที่ใช้ได้ทั้ง RGB และ CMYK ก็จะไม่มีผลกระทบใดๆ ดังนั้นถ้าท่านจะออกแบบดีไซน์งานสิ่งพิมพ์ ท่านควรใช้โหมดสี CMYK เท่านั้นนะครับ